สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับช่องส่วนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทครับเพชรยนต์สาขาใหม่ครับสุวินทวงศ์นะครับ46 ที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับเป็น segment ของตัว SUV 5 ที่นั่งไฮบริดสุดประหยัดเลย แล้วผมบอกเลยคันนี้ตัวท็อปสีขาวมุกนานๆจะเข้ามาที และราคา rate ผ่อนเพียงแค่ 7,700 บาทครับ กับ Toyota ครับ CH-R 1.8 Hybrid ตัว High ตัวท็อปคันนี้เป็นโฉมปี 2018 นะครับ รถมือเดียวสภาพเดิมสวยครับ ต้องบอกก่อนครับ รุ่นของตัวนะครับ CHR ถือว่าน่าขับขี่มาก ช่วงล่างครับ โครงสร้างใหม่ครับ TGA ให้มากับขับขี่ที่นุ่มนวลและรุ่นตัวท็อปนะครับ ได้ออปชั่นครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเรดาร์การแจ้งเตือนก่อนชนที่มีให้คลิปเลนนะครับการนะครับ พวงมาลัยออกนอกเลนที่มีให้มาเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อย และรถมือเดียวในราคาเพียงแค่ 459,000 บาทใน rate ผ่อนเพียงแค่ 7,700 7,800 ท่านครับ เริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟด้านหน้าครับเป็นงานโปรเจคเตอร์ครับออโต้ครับของตัวหลอดลูกแก้ว LED นะครับมีงาน daylight ครับล่างที่เป็นงาน2วันเรียบร้อยนะครับด้านหน้าจะเป็นงานไฟเลี้ยวที่เป็น sequential แล้วเรียบร้อยนะครับต้องบอกก่อนรุ่นของตัว CHR นะครับเขาจะมีรุ่นตัวน้ำมันล้วนที่เป็น 1.8 NT นะครับและรุ่นของตัวไฮบริดครับจะมี 1.8 ตัว Mid ที่เป็นตัวทองท็อปและคันนี้เป็นตัว 1.8 ตัว High ของตัวไฮบริดครับ โลโก้ด้านหน้าครับเอกลักษณ์ของตัวนะครับไฮบริดครับเป็นโลโก้สีฟ้าเป็นงานโครเมียมด้านในของ Toyota ตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยแล้ว ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีให้ 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด เครื่องยนต์ที่ให้มาต้องบอกเลยความประหยัดของตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินของ 1.8 ผสมผสานระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้อัตราความประหยัดครับการขับขี่ตกอยู่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสีขาวนวลๆสวยๆนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นสังคมสภาพเดิมนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังทำการปรับสภาพหรือเก็บรายตัวงานให้ดูนะครับผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมสวยเลย ด้านข้างเขาจะตัดด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับด้านข้างเป็นงานสีดำแล้วนะครับล้อแม็กครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว CHR ตัวปี 18 นะครับเขาจะยังไม่ปรับโฉมนะครับรูปแบบดีไซน์ของตัวงานแม็กใหม่ แต่ผมบอกว่าแม็กครับไม่ได้ล้าหลังเกินไปนะครับแม็กครับเป็นแม็ก5ก้าน และแม็กเขาจะอยู่ขนาดนะครับของตัวแม็กครับอยู่ที่ ประมาณ 17 นิ้วนะครับคันนี้นะครับ ซีรีส์ยางครับที่ให้มานะครับคันนี้ครับบอกออกก่อนเลยนะครับเป็นยาง R17 นะครับซีรีส์ยาง 215 ความกว้างความหนา 60 เป็นยาง R17 สภาพแม่ยางต้องบอกก่อนยางปี
นะครับไม่มีล้อ
2024 ของตัวมิชลินไพมาซี่นะครับได้ยางปีใหม่ด้วย ระบบเบรกที่ทั้ง 4 ล้อนะครับช่วงล่างระบบของตัวเบรก ABS ครับก็จะได้เบรกของตัว BA สำหรับเบรกของตัว BA คันนี้ครับมีให้ครบแล้ว สภาพหน้ายางสวยเดิมได้ยางปีใหม่มิชลินไพมาซี่ปี 2024 ความลึกของตัวดอกยางนะครับสามารถใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับให้ดูโช้คด้านในนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ สภาพแห้งเดิมนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ ในตัวของตรงงานซุ้มล้อนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ยังไม่ทำการปรับสภาพผมทำการรีวิวให้เห็นโครงสร้างแบบละเอียดเลยนะครับหัวลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทรถยนต์ครับ ต้องก่อนครับการขับขี่ของเจ้าตัว CHR นะครับรูปทรงออกแบบการดีไซน์ของตัวด้านนอกเพื่อให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับถามว่าด้านในนะครับออปชั่นที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนหน้าการแจ้งเตือนของกันชนที่มีให้มานะครับคลิปเลนกันล็อกเลนมีให้ระบบการแจ้งเตือนของกันตัวกันชนด้านท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานฟิตตัวให้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้มีงาน blind spot ของตัวการแจ้งเตือนของตัววัตถุด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกด้านหน้านะครับแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าเป็นซิกพลาสติกการ์ดนะครับ2ชั้นซับเสียงให้รอบคันเรียบร้อยนะครับภาษีพรบนะครับคันนี้จะหมดถึงปีหน้าเลย 7 พฤษภาคม 2569 นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มด้านหน้าติดตั้งมาแล้ว 40% ด้านข้าง 60% นะครับสภาพฟิล์มเดิมสวยเลยนะครับกุญแจ keyless ระบบสมาร์ทที่มีให้มานะครับผมพาไปดูงานภายในสภาพแรกเข้านะครับได้เป็นงานเบาะหนังนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการทำความสะอาดเก็บรายตัวงานให้ไม่ว่าจะเป็นคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบเลยนะครับรีโมทของการ control ของตัวหน้าจอ touch screen นะครับที่มีให้มาจอเดิมแท้เดิมจากโรงงานนะครับงานแอร์ออโต้นะครับคันนี้ที่มีให้มาครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับที่มีให้มาออปชั่นนะครับของคันนี้ระบบเป็นไฟฟ้า auto brake hold EV mode ของการขับขี่มีให้เรียบร้อยระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้ถึง 8 จุดรอบคันแล้วนะครับต่อมาผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทรถยนต์นะครับล้อโครงสร้างด้านข้างนะครับให้ดูริ้วรอยเลยปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับล้อซับเป็นอาร์คด้านข้างนะครับสภาพสวยเดิมนะคันนี้นะครับรถมือเดียวนะครับคันนี้ถือว่านะครับสวยเดิมนะครับในราคา rate ผ่อนครับสบายๆเพียงแค่ 7,700 7,800 เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจหรือกำลังมองหาสไตล์ SUV Hybrid ไว้ใช้งานสุดประหยัดในราคาเพียงแค่ 459,000 บาท กับเจ้า Toyota CH-R 1.8 ครับ Hybrid High ตัวท็อปปี 2018 คันนี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือการจัดแฟนของทางผมก่อนเซมิงได้เลยนะครับต่อมาผมพามาชมนะครับโครงสร้างงานเสา A นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับคันนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการแกะนะครับหรือการขยับนะครับวัสดุด้านข้างนะครับขึ้นรูปด้วยงานพลาสติกนะครับกระจกลดลงได้เป็นงานออโต้แล้วนะครับวัสดุด้านข้างครับงานหนังหุ้มด้านข้าง soft touch ที่มีให้มานะครับตรงกลางจะเป็นงานสี piano black สีดำเงาๆนะครับผมไล่ให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมนะครับคันนี้นะครับปัจจัยหลักของการดูตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานดูยังไงครับ1ปัจจัยหลักเลยนะครับ1ต้องไม่แข็งเกินไป หรือนิ่มเกินไปต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับจากโรงงานลูกยางคอประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดครับหรือรอยเปื่อยนะครับต่อมาผมพาไปดูด้านหลังนะครับการออกแบบดีไซน์ของตัวด้ามจับงานเปิดประตูด้านหลังเขาจะออกแบบดีไซน์ให้อยู่ด้านบนคล้ายๆรุ่นของตัวพวก Honda HR-V นะครับเขาจะทำให้งานดูด้านหลังดูสปอร์ตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นครับห้องโดยสารด้านหลังได้เป็นงานเบาะหนังนะครับสภาพเดิมสวยรองรับของตัวเบาะเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งและนะครับเบาะสามารถทำการปรับพับได้ 60-40 นะครับเผื่อเราต้องการใช้พื้นที่ในการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับ ว่าเราสวัสเป็นอาร์คสภาพเดิมแท้เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อนะครับหรือการเข้างานคีโรบอทนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับด้วยมาตรฐานของทางบริษัทของเรานะครับเปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับรถของเราทุกคันนะครับมีการตรวจสอบจากมาตรฐานของทางครับบริษัทซัพพลายเออร์จาก Guru Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีก 274 รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้ว่าเรามีแพลตฟอร์มของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้ดูแบบละเอียดแน่นอนนะครับและก็นะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับให้ลูกค้าทดสอบลองขับสมรรถนะของเจ้าตัว CHR ให้ดู ผมบอกเลยว่าความนุ่มนวลความสปอร์ตของการขับขี่นะครับใน rate ราคาผ่อนเพียงแค่ 7,700 7,800 เท่านั้นครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาในราคา 459,000 บาทได้ความประหยัดนะครับได้ออปชั่นนะครับและได้ความเท่ของตัวเจ้าตัว CHR คันนี้นะครับ ด้านหลังครับต่อมานะครับผมพามาดูเบรกดิสทั้ง4ล้อสภาพแม็กเดิมสวยนะครับหรือลูกค้าต้องการไปทำการติดตั้งงานแม็กเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าผิวพรรณด้านข้างที่สภาพแรกเข้ายังไม่เก็บงานได้เป็นงานสีขาวมุกนวลเลยนะครับให้ดูสภาพหน้ายางนะครับไม่มีรอยแตกนะครับยางมิชลินพาร์มาซี่ของปี 24 ทั้ง4เส้นผมเช็คให้ดูแบบละเอียดเลยความลึกของยางสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านท้ายออกแบบดีไซน์ให้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นไฟเป็นงาน LED นะครับกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนนะครับมีไฟเบรกที่3ให้เสาสัญญาณ shark fin ด้านบนมีให้เรียบร้อยนะครับให้ดูผิวพรรณด้านท้ายสภาพสวยเดิมนะครับช่วงล่างนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับคราบสนิมนะครับให้ดูงานฝาท้ายด้านหลังกล้องมองหลังมีให้ครบเลยนะครับ ถือว่าห้องโดยสารด้านหลังครับของเจ้าตัว CHR นะครับกว้างขวางนะครับผมบอกเลยไม่ได้แคบมากเกินไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแผ่นกระดานด้านหลังนะครับชุดซ่อปะยางนะครับชุดประแจนะครับแม่แรงมีให้เรียบร้อยนะครับไฟคอนโซลด้านหลังมีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวผ้าม่านที่ปิดด้านหลังนะครับสามารถทำการเปิดแกะออกได้นะครับฝาท้ายสภาพเดิมนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับของตรงงานหัวน็อต นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงงานนะครับด้านท้ายตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านท้ายเดิมๆไม่มีรอยบุบนะครับของตรงงานด้านท้ายสภาพผิวพรรณเดิมสวยเลยนะครับผมบอกว่านะครับคันนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับขับขี่ในเมืองก็ดีนอกเมืองก็ดีได้ความคล่องแคล่วนะครับเรื่องของตัวที่จอดไม่ต้องกลัวด้วยสไตล์ของตัวรถ CHR นะครับไม่ได้ใหญ่มากเกินไปและก็เล็กมากเกินไปนะครับ ได้ความคุ้มค่าในการขับขี่และก็ความประหยัดด้วยนะครับทรงสปอร์ตเท่ๆคันนี้นะครับต่อมาผมพามาชมนะครับด้านข้างนะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับสภาพผิวพรรณนะครับโครงสร้างเดิมนะครับกระจกขึ้นลงได้เป็นงานออโต้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสปอตเป็นอาร์ด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อนะครับหรือการเคาะงานนะครับโครงสร้างงานเสาซีนะครับด้านข้างคีย์โรบอทเดิมนะครับจากโรงงานนะครับสภาพเบาะเดิมๆสวยๆนะครับเดี๋ยวทำการขัดเก็บงานเบาะภายในนี่คือสภาพแรกเข้างานพรม 3D นะครับมีให้ครบแล้วเป็นงานสีน้ำตาลไม่ต้องทำการครับไปซื้อเพิ่มนะครับ ต่อมาผมพามาชมครับด้านในของตัวนะครับฝั่งคนขับ นะครับโครงสร้างนะครับสภาพเบาะเดิมนะครับสวยเลยนะคันนี้โครงสร้างด้านหน้านะครับงานเสา A นะครับถือว่าสวยน่าใช้งานแต่ราคา rate ผ่อนก็สบายผ่อนเพียงแค่ 7,700 7,800 เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถ SUV นะครับ5ที่นั่งระบบไฮบริดสุดประหยัดไปใช้งานนะครับแต่ราคาเพียงแค่ 450,000 นะครับ 9,000 บาท สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักแล้วสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถหรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมครับเซเมนต์ก่อนได้เลยเดี๋ยวผมดูพาทดลองขับนะครับพา test drive แล้วก็เก็บรายละเอียดตัวงานรถให้ดูให้ลูกค้าแบบละเอียดแน่นอนนะครับ ต่อมาด้านข้างกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นงานออโต้นะครับงานออโต้ของเขาคืออะไรกรณีที่เราทำการล็อกนะครับรถนะครับระบบออโต้ของกระจกมองข้างจะทำการปรับพับด้วยออโต้แล้วนะครับ เซ็นทรัลล็อกมีให้กระจกลดลงจะได้เป็นงานออโต้ทั้งหมดแล้วทั้ง4บานนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุด้านข้างสภาพครับของตรงงานแผงประตูเดิมนะครับลูกยางคอประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับผมพามาดูออปชั่นนั้นนะภายในนะครับที่ได้มานะครับ กุญแจ keyless ครับผมมีให้ 2 ดอกนะครับเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับหน้าจอเลขไมล์เพียงแค่100,000นะครับ30,000 โลนะครับถ้าเฉลี่ยกับรถปี 2018 นะครับถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตอนนี้ครับการทำงานของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ของการทำงานระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับการทำงานของตัวนะครับระบบไฮบริดก็คือนะครับ ตอนนี้เขาทำการคายประจุของตัวแบตเตอรี่นะครับไปทำงานนะครับของตัวระบบนะครับการขับเคลื่อนนะครับถ้าหากใดที่แบตเตอรี่นะครับ down ลงนะครับหรือนะครับ แบตเตอรี่ต่ำลงเขาทำการหมุนการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับเพื่อปั่นเก็บชาร์จการทำงานของตัวแบตเตอรี่ด้านหลัง warranty ของตัวแบตเตอรี่คันนี้ครับปกติครับจากศูนย์10 ปีนะครับซึ่งรถปี 18 นะครับตอนนี้นะครับยังเหลือ warranty จากศูนย์อีกประมาณนะครับ3-4 ปี แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องของตัวราคาแบตเตอรี่นะครับจากศูนย์ตอนนี้ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นครับนะครับไม่ได้แพงมากเกินไปผมบอกเลยว่าซื้อใหม่นะครับใช้ได้อีกหลายปีนะครับ หน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวการแจ้งเตือนก่อนการชนที่มีให้มา keep lane นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังที่มีให้มานะครับฝั่งซ้ายนะครับ entertainment เครื่องเสียงรับสายวางสายนะครับที่มีให้นะครับระบบไฟหน้าออโต้ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนเป็นงาน rain sensor งานออโต้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอ touch screen นะครับเดิมโรงงานนะครับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีให้เรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าคันนี้นะครับแผนที่นำทางรุ่นตัว High ตัวท็อปนะครับจะมีแผนที่นำทางในตัวให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานกล้องมองหลังนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับงานแอร์เป็นงานออโต้นะครับ dual zone แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะครับ ระบบนาโนฟอกอากาศของตัวท็อปที่ให้มานะครับ จะได้ในเรื่องของตัวการกรองฝุ่นของตัวงานภายในนะครับ ระบบเกียร์แม็กเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้สภาพของตัวงานเบรกไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ นะครับระบบ EV โหมดของการขับขี่ และก็ Traction Control นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ ที่วางขวดน้ำตรงกลางมีให้นะครับที่พักแขนตรงกลางนะครับ วัสดุของตัวงานด้านข้างมีช่องเก็บของพร้อมกับ power ด้านในนะครับไปใช้งานนะครับ แล้วก็คอนโซลเกจชักนะครับด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะครับ เอกสารต่างๆ คู่มือของการใช้งานคันนี้ครับมีให้ครบจอตัดแสงออโต้นะครับเดี๋ยวพวกงานยันด้านหน้าเดี๋ยวผมทำการลบให้นะครับคันนี้ทำความสะอาดให้นี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆพร้อมกับที่นะครับแผงบังแดดมีงานไฟออโต้ให้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถนะครับ segment SUV นะครับ5ที่นั่งตัวไฮบริดตัวท็อปผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีนะครับแต่ราคาเพียงแค่ 459,000 บาท rate ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ไปปลายๆเท่านั้นครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยครับตามเบอร์โทรด้านล่างหรือ add ไลน์ผมหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องครับด้านหน้าด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ครับเบนซินครับขนาด 1.8 ลิตรของตัว Duo VTI นะครับพื้นฐานเดียวกับตัว Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมก็ใช้ Toyota Corolla Altis อยู่ระบบของตัว Hybrid นะครับ กำลังแรงม้าที่รวมกันครับ 122 แรงม้าครับถึงว่าเพียงพอกับการใช้งานรองรับน้ำมันครับที่เป็นของตัวนะครับE นะครับ 85 เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองใช้งานตกอยู่ประมาณนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร สภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดิมๆนะครับสภาพเครื่องยนต์กริบเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยเสื่อมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องนะครับนี่คือการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับทำงานแล้วเนื่องจากแบตเตอรี่นะครับ low หรือต่ำลงไปนะครับ ระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับปกติ warranty จากทางนะครับศูนย์5ปี แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับ การทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าข้างในขดลวดกับตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งราคาแค่ประมาณหลักพันเท่านั้นครับผมไม่ได้ต้องกลัวเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งผมใช้แบตเตอรี่ของตัวไฮบริดอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งนะครับการซ่อมแซมความทนทานของตัวโตโยต้านะครับผมบอกเลยว่าทนทานอยู่แล้วนะครับ งานฝากระโปรงนะครับไม่มีเรื่องของการแกะการขยับตามซอกด้านในหัวน็อตสภาพเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับคาด้านหน้านะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับแต่แบตเตอรี่ของธนาคารเช็คค่า CCA เบื้องต้นให้นะครับ ถ้าต่ำมามาตรฐานผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับสครับเพจโตโยต้านะครับยังอยู่ด้านหน้านะครับฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์นะทุกอย่างรูเจาะเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ด้านหน้ามอกทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมการเก็บงานริ้วรอยงานรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับถ่ายน้ำมันเครื่องครับนะครับแล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานทำสปาภายในให้ลูกค้าครับ ปล่อย ก่อนปล่อยครับ 100%นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหาสไตล์ SUV 5 ที่นั่งสุดประหยัด ระบบไฮบริดตัวท็อปไว้ใช้งาน และราคาเพียงแค่ 459,000 บาท rate ผ่อนเพียงแค่ 7,700 7,800 เท่านั้นครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยครับ ที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับ เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมนะครับ ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือการแข่งขันของการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมครับเซเมนต์ก่อนได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางครับช่องนะครับส่วนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับเพื่อจะไปพาอัปเดตชมสวยๆคันถัดไปช่องนี้ครับผมจะพามาชมครับพวกรถ SUV นะครับ5ที่นั่งน้ำมันล้วนระบบไฮบริดและรถ7ที่นั่งนะครับผมจะพามาอัปเดตคันถัดไปที่สาขาใหม่ครับสุวินทวงศ์นะครับ46ครับวันนี้คณะเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ